สวัสดีเพื่อนๆครับผม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำที่วางโทรศัพท์ไว้ใช้งานเองนะครับ โดยเนี่ยครับวัสดุก็มีแค่นี้นะครับ ท่อ PVC ครับผม ท่อ PVC ขนาด 4 หุนนะครับผ่าครึ่งนะ แล้วก็มีกิ๊บหนีบกระดาษแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่านะ ไม่ใช่ของใหม่นะครับ อันนี้ก็ 3 ตัวนะครับกิ๊บแบบนี้ 3 ตัว แล้วก็มีไม้ครับ ไม้นี่ขนาดก็ความยาวก็น่าจะประมาณ 4 เซนนะครับ ความหนาก็ 5 มิลนะครับ นี่ครับ 5 มิล ไม้ธรรมดาครับ ไม้อะไรก็ได้นะครับ ท่อ PVC นี่เราผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็หนีบกันเลย หนีบแบบนี้ครับเพื่อนๆนะทำตามวิดีโอครับ หนีบอย่างนี้เลยครับ ได้อย่างนี้แล้ว เรานำไม้ครับ มาวาง แล้วเราก็เอาอีกตัวหนึ่งหนีบตรงไม้นะครับ หนีบประมาณนี้เลย หนีบให้ลึกๆเลยก็ได้ครับนี่แบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลัง จัดให้ตรงหน่อยครับ ก็เนื่องจากเป็นของเก่านะครับ จะมีสนงสนิมอะไรบ้างนะครับ เรามาสาธิตให้เพื่อนๆดู ถ้าเพื่อนๆทำก็ลงทุนซื้อของใหม่หน่อยก็ได้ ของเก่าก็ได้ครับ เราใช้เองไม่ได้ไปอวดอ้างใครเนาะครับ ก็เสร็จแล้วครับ อันนี้สมมุติเป็นโทรศัพท์นะ เนี่ยครับ ตั้งได้เลยครับ ดูไลฟ์สดได้สบายครับ ผมก็ใช้อันนี้แหละถ่ายกีตาร์ เวลาเล่นกีตาร์แนวนอนก็ได้ครับผม นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ลองทำใช้ดูครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องไปซื้อเขาให้เปลืองตังค์เด้อทำเองก็ได้ครับ ง่ายๆ แล้ววัสดุหาง่ายมากครับผม